สวัสดีครับผู้ชมที่รักนะครับ วันนี้ก็เรามาที่โบสถ์วัดพระวิสุทธิวงศ์นะครับ อยู่ในย่านลำลูกกาคลองเท่าไหร่ไม่แน่ใจนะครับ โซนพื้นที่จังหวัดปทุมธานีนะครับ มาไกลทีเดียวนะครับ จากฟิวเจอร์ประมาณสัก 40 นาทีนะครับ เราจะพาไปดูข้างในกันนะครับ ข้างในอาจจะมืดนิดนึงนะครับ แต่ก็เข้าไปชมได้นะครับ ฝั่งบริเวณด้านหน้าโบสถ์นะครับ ขวามือมีโรงเรียน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ บริเวณข้างในโบสถ์นะครับ ดูสว่างไสวนะครับ เราอยู่ในบ้านของพระผู้เป็นเจ้านะฮะ จากบริเวณด้านในนะครับ คิดว่าน่าจะเหมาะกับงานภาพนิ่งนะครับ กระจกสีๆนะครับ แต่งแต้มได้ดูคลาสสิกมากเลยฮะ แสงสะท้อนนะครับ ครับ ดูบริเวณด้านในกันต่อนะครับ วันนี้โบสถ์จะเงียบนะครับ เป็นวันธรรมดา ช่วงประมาณสักบ่าย 2:30นะครับ มีพระแม่มารีนะครับ หรือเปล่า อยู่ด้านข้าง จะเห็นโครงกระดูกนะครับ น่ากลัวมาก นี่ก็ ฮัลโหล test ฮัลโหล test <laughs> น่าจะเหมาะทางสาย portrait landscape นะครับ มีเครื่องดนตรีนะครับ บรรเลงด้านข้าง น่าจะใช่นะ แล้วก็ อุ๊ย ห้องสารภาพบาปหรือเปล่าแม่ ห้องสารภาพบาปหรือห้องน้ำ อุ๊ย บรรยากาศ feel เหมือนหนังโกธิกนะฮะ อุ๊ย มี prop มาพร้อมนะครับ โอ้ โอ้ my god มีใครอยู่หน้าโบสถ์มั่ง อุ้ย ใครอยู่หลังเจนนี่ ผีหลอก อันนี้จะเป็นช่องลับหรือเปล่า ขึ้นไปก็อาจจะเจออันนาเบลใหม่นะ ห้องสารภาพบาปอยู่ตรงไหนเนาะ โอ้กระจกสีเพิ่งสังเกต ครับ บรรยากาศนะครับ ต้องถ่ายให้ under สัก stop 2 stop นะครับ จะออกมาสวยครับ ใส่ดนตรีแบบโกธิกเข้าไปซะหน่อยนะฮะ ใช้ได้เลยครับ บรรยากาศขลังอย่างที่เห็นในคลิปเลยนะครับ มันจะเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อันนี้เกลือศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า เราจะเข้าไปสารภาพบาปกับพระผู้เป็นเจ้า ใช่ไหม จงเป็นผู้เมตตากรุณา ห้องอภัยบาปนี่แหละ ที่คิมสมควรจะเข้า นี่ครับ เจ้าผู้บาปทั้งหลายนะครับ จงเข้าไปสารภาพต่อพระผู้เป็นเจ้าซะดีๆนะครับ โอ้ เจอแล้วแม่ทางขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าสู่ทางวนนะครับ ขึ้นไปสู่ด้านบนนะครับ ครับ ทางวนเวียนนะครับ เป็นทางที่คดเคี้ยวนะครับ มุ่งสู่ชั้นบนนะครับ เราอยู่ในวนสองด้านนะครับ ซ้ายและขวานะครับ ว้าว ข้างบนฝุ่นเยอะนิดนึงนะฮะ แต่มีความคลาสสิก เหมาะกับการถ่ายเซลฟี่ ข้างบนฝุ่นเยอะนิดนึงนะครับ มีข้างหลังด้วย ว้าว ว้าว ข้างบนน่าจะไม่ค่อยมีคนนะครับ สังเกตจากฝุ่นนะครับ ค่อนข้างเยอะเลย ครับ บรรยากาศชั้นบนนะครับ จะเป็น โอ้โห ที่นั่ง VIP มากๆเลยครับ บรรยากาศนี่สุดยอดเลย ว้าว ชั้นบน ดาดฟ้านะครับ โอ้โห เสียงเหมือน แบทแมนหรือเปล่า ว้าว อย่าผุนะครับ อย่าผุนะ ว้าว มีที่เคาะระฆังด้วย โอ้ ถ้าเกิดเห็นอะไรก็อย่าทักนะครับทุกท่าน บรรยากาศได้ฟีลมาก น่าจะมา ถ่ายทำภาพยนตร์นะครับ โอ้โห ฟีลมันได้จริงๆ ครับ ไม่อยากจะบรรยายเลยนะครับ ข้างในมีความขลังนะครับ มีความขลังแล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์แบบรู้สึกได้นะครับ พื้นดังออดแอดออดแอดนะครับ เหมาะกับการมาถ่ายภาพมาก ดูแสงสีซะก่อนนะครับ จะได้กล้องใหญ่ เลี่ยงนะครับเราใช้มือถือถ่ายไปก่อนนะฮะ ครับทางลงหัว มีความเก่านิดนึงนะครับ แสงตกกระทบสวยมากครับ ครับ นี่คือห้องสารภาพบาปนะครับ จะมืดไปนิดหนึ่ง บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็จะเก็บบรรยากาศมาฝากพอหอมปากหอมคอนะครับ ถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ จ้ะ โอเค